สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai สัปดาห์นี้เราจะมาพบกับ 5 อันดับเครื่องเล่นขายดีประจำปี 2023 จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลง Full Android ในราคาค่าตัวที่ไม่ถึงหมื่น กับ Hiby Digital M300 เครื่องเล่นเพลง Full Android แบรนด์น้องใหม่จากทาง Hiby โดยทาง Hiby ครับเขาจะเน้นเจาะตลาดในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รองรับการใช้งานในฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน ลำโพงในตัวเครื่อง หรือแม้แต่การฟังเพลงออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้อย่างอิสระจาก Google Play แถมยังรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้งบลูทูธและ Wi-Fi รวมไปถึง performance ของตัวเครื่อง เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคาค่าตัว ด้วย CPU Qualcomm Snapdragon 665 แรมภายในตัวเครื่อง3 กิก แถมหน่วยความจำภายในตัวเครื่องอีก 32 กิก ซึ่งแน่นอนครับ สเปคนี้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับการฟังเพลงได้อย่างแน่นอน โดยจุดสังเกตของตัวเครื่องที่น่าสนใจครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 4 นิ้ว สีสันสดใส ใช้งานง่ายด้วยปุ่มควบคุมด้านข้าง เดี๋ยวตัวเครื่องครับจะมาพร้อมช่องสัญญาณมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร โดยจะใช้ชิป DAC จากทาง Cirrus Logic ในรหัส CS43131 ทำให้รองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res Audio ได้แบบสบายๆ รวมไปถึงการถอดสัญญาณเสียงแบบไร้สาย ไม่ว่าจะเป็น AAC SBC aptX และ LDAC คงต้องบอกว่าเป็นเครื่องเล่นเพลง Full Android ที่น่าสนใจรุ่นแรกในรอบปี 2024 นี้ ด้วย performance ที่เกือบจะเทียบเท่าเครื่องเล่นระดับกลาง อันในราคาไม่ถึงหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าของเครื่องเล่นเพลง Android ได้แล้ว หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เรามาลุยกันต่อในอันดับที่ 4 ครับ เรียกได้ว่ายังฮิตกันไม่เลิกกับ Hiby R3 Gen 2 เครื่องเล่นเพลงระบบ Hiby OS ที่ทาง Hiby ได้ทำการพัฒนาระบบให้ใช้งานได้อย่างง่าย รวมไปถึงระบบภายในตัวเครื่อง ที่ได้ถูกพัฒนาจนเป็นเครื่องเล่นที่มี performance ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของทาง Hiby จนได้สมญานามว่า Music Treasure Box ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่รองรับไฟล์เพลงในระดับ Hi-Res Audio แถมยังรองรับการถอดรหัส MQA สามารถฟังเพลงผ่าน Tidal และ Qobuz ในตัวเครื่องได้เลยทันที รวมไปถึง Performance ตัวเครื่องที่ไม่ธรรมดา ด้วยชิป DAC คุณภาพจากทาง Sabre ในรหัส ES9219C 2 ตัว โดยตัวเครื่องครับจะมาพร้อมกับช่องหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรแถมยังมีช่องสัญญาณเสียง Balance 4.4 รวมไปถึงการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ 5.1 และ Wi-Fi 2.4G โดยตัวเครื่องครับจะสามารถแปลงเป็น dongle DAC ที่ใช้แหล่งจ่ายไฟอย่างอิสระทำให้ช่องสัญญาณมีกำลังขับสูงสุดถึง 380 มิลลิวัตต์ การใช้งานก็ง่ายด้วยหน้าจอระบบสัมผัสที่ทำให้เข้าถึงการใช้งานได้อย่างสะดวกภายในมือเดียว ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงจากทาง Hiby อีกรุ่นหนึ่ง ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบปิด แต่ก็สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างหมดจด ในราคาสุดคุ้มไม่ถึงหมื่นบาท แต่ได้ performance และคุณภาพเสียงที่เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคา หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แล้วเดินทางกันมาต่อในอันดับที่ 3 กับ FiiO M11S เครื่องเล่นเพลง Full Android ระดับ High End จากทาง FiiO ที่เรียกได้ว่ายังคงฮิตอยู่ตั้งแต่ปี 2023 จนถึงณเวลานี้ ในค่าตัวราคาหมื่นกว่าๆแต่ได้ performance ในระดับ High End ด้วยชิป DAC คู่เกรดคุณภาพจากทาง Sabre ในรหัส ES9038Q2M ที่จะทำงานร่วมกับ CPU Qualcomm Snapdragon 660 ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลง Full Android ที่เลือกใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นแอปสตรีมมิ่งชื่อดังต่างๆ อย่างเช่น JOOX Spotify Tidal YouTube Music Apple Music รวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆ ผ่าน Google Play โดยตัวเครื่องครับจะมาพร้อมกับช่องสัญญาณแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องสัญญาณมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรและช่องสัญญาณแบบ balance 2.5 มิลลิเมตรและแบบ 4.4 มิลลิเมตรตัวเครื่องมีระบบจ่ายไฟที่ยอดเยี่ยมทำให้รองรับกำลังขับสูงสุดได้ถึง 670 มิลลิวัตต์ แถมยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีบลูทูธ 5.0 ที่จะเป็นทั้งตัวรับสัญญาณและส่งสัญญาณทำให้รองรับกับการใช้งานกับ True Wireless หรือเชื่อมต่อกับลำโพงไร้สาย โดยจะรองรับการถอดรหัส codec ไม่ว่าจะเป็น AAC SBC aptX aptX HD LDAC และ LHDC เรียกได้ว่า M11S เป็นเครื่องเล่นเพลงที่ครอบคลุมการใช้งานได้อย่างอิสระ รองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มที่ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เรามาถึงกันในอันดับที่ 2 แล้วนะครับ กับ Hiby R2 Gen 2 เรียกได้ว่ายังฮิตกันไม่เลิกกับเครื่องเล่นเพลงตัวจิ๋วจากทาง Hiby ที่ถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆ โดย R2 Gen 2 นะครับ เป็นเครื่องเล่นเพลงที่ทาง Hiby ได้ทำการพัฒนาระบบขึ้นมา ให้รองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res Audio ในราคาที่เบาๆ รวมถึงการออกแบบตัวเครื่องที่เรียบง่าย พกพาสะดวก ในราคาค่าตัวแค่ 3,000 นิดๆ แต่สเปคภายในไม่ธรรมดาเลย เพราะด้วยความสามารถของชิป DAC จากทาง Sabre ในรหัส ES9219C โดยจะทำงานร่วมกับชิปประมวลผล Ingenic X100E เรียกได้ว่ารองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res Audio ได้เลยทีเดียว แถมยังรองรับการใช้งานในการเล่นเพลงได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในรูปแบบ USB DAC โดยการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ให้ตัวเครื่องทำหน้าที่เป็นการ์ดเสียง หรือจะต่อเป็นหางหนูเข้ากับมือถือ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ตัวเครื่องรองรับการเชื่อมต่อไร้สายได้ด้วยเทคโนโลยีบลูทูธ 5.0 ที่รองรับ codec ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น AAC SBC aptX หรือ LDAC ทำให้เชื่อมต่อกับชุดลำโพงไร้สายและ True Wireless ได้แบบสบายๆ รวมไปถึงการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 2.4G แถมยังเป็นเครื่องเล่นเพลงระบบปิดที่รองรับการฟังเพลงสตรีมมิ่งอย่าง Tidal และ Qobuz ในตัวเครื่อง โดยจะรองรับหน่วยความจำแบบ micro SD card สูงสุดได้ถึง2 TB ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงชุดเริ่มต้น ที่รองรับการฟังเพลงได้อย่างหลากหลาย รวมถึงลูกเล่นการใช้งานในการฟังเพลงที่มีมาให้อย่างครบครัน ในราคาเพียง 3,000 กว่าบาท หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงในอันดับที่ 1 ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงขนาดจิ๋วในราคาเบากระเป๋า ที่ยังคงฮิตข้ามปี 2023 จนถึง 2024 ณ เวลานี้กับ Shanling M0 Pro เครื่องเล่นเพลงขนาดจิ๋วที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่พกง่ายใช้สะดวก ด้วยขนาดหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 1.54 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นวัสดุโลหะ ที่ภายในประกอบด้วยชิป DAC คู่จากคลัง Sabre ในรหัส ES9129C ที่ภายในตัวเครื่องจะมาพร้อมกับระบบที่ทาง Shanling ได้ทำการออกแบบและปรับจูน ให้รองรับการใช้งานได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่าน micro SD card ที่รองรับได้สูงสุดถึง2 TB โดยตัวเครื่องจะรองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธ 5.0 โดยจะรองรับ codec ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น AAC SBC aptX และ LDAC รวมไปถึงช่องสัญญาณมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรที่รองรับกำลังขับสูงสุดได้ถึง 236 มิลลิวัตต์ แถมยังเป็นเครื่องเล่นเพลงขนาดจิ๋วที่รองรับการใช้งานในรูปแบบของ USB DAC เมื่อต่อผ่านคอมพิวเตอร์ หรือจะใช้งานในรูปแบบหางหนูต่อกับสมาร์ทโฟน ก็สามารถทำได้แบบสบายๆ โดยรวมคงต้องบอกว่า Shanling M0 Pro เป็นเครื่องเล่นเพลงที่มีความคุ้มค่าทั้งในเรื่องของการใช้งาน วัสดุที่ออกแบบมา รวมไปถึงราคาที่จับต้องได้แบบสบายๆ ที่ยังคงได้คุณภาพเสียงในระดับ Hi-Res Audio ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจแวะ inbox มาสอบถามจากทางเราได้เลยนะครับ ในส่วนของแนวเสียงในแต่ละรุ่นจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ และในส่วนของแนวเสียง Hiby Digital M300 ต้องบอกว่าเข้าถึงง่ายมาก ด้วยแนวเสียงที่รองรับการฟังเพลงได้อย่างหลากหลาย เนื้อเบสมีความกระชับ แน่นมีจังหวะ speed เบสไว ลงได้ลึก เสียงแหลมสามารถดึงรายละเอียดเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายมน ลากไปได้ไกลแอบมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องมีความชัดเจน ใสโปร่งเป็นธรรมชาติ เวทีเสียงมีความกว้างและความลึกพอๆกัน การแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีทำได้อย่างชัดเจน โดยในส่วนของแนวเสียงของ Hiby R3 Gen 2 นะเนื้อเบสมีลูกปานกลาง แน่นกระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว speed เบสอยู่ในระดับปานกลางไม่ลุกเล้า เสียงในย่านแหลมลากไปได้ไกลให้รายละเอียดที่ชัดเจน แอบมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้อง เสียงร้องผู้หญิงจะออกในโทนอุ่น ใสโปร่ง เสียงร้องของผู้ชายจะให้ความทุ้ม ทุ้ม นุ่ม ชัดเจน รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้างทำให้การแยกชิ้นดนตรี มีมิติที่โอบล้อม และสัมผัสได้ถึงระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ในส่วนของแนวเสียง FiiO M11S จุดเด่นคือจะให้ความสมดุลของเนื้อเสียง เนื้อเบสนุ่มกระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว ให้ dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว ในส่วนของเสียงแหลมที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจน เสียงแหลมมีความเป็นประกาย ดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมน ไม่ลุกเล้าในย่านอื่น เสียงร้องให้ความอุ่นละมุน ให้ความเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงจะมีความกว้างโปร่ง การแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างมีมิติ สัมผัสได้ถึงระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน และในส่วนของแนวเสียง Hiby R2 Gen 2 เนื้อเบสจะมีความนุ่มกระชับ speed ปานกลาง dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ในส่วนของเสียงแหลมยังคงให้รายละเอียดที่ชัดเจน แอบมีประกายเล็กน้อย โดยเสียงร้องครับจะออกในโทนอุ่น มีความโปร่งใสสมดุลเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงจะมีความสมดุลระหว่างความกว้างและความลึก การแยกมิติของชิ้นดนตรีทำออกมาได้ดี โดยในส่วนของแนวเสียงของ Shanling M0 Pro เนื้อเบสมีมวลแน่นกระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว ฟังเพลงมีจังหวะได้อย่างสนุกเลยทีเดียว เสียงในย่านแหลมมีความชัดเจน ลากไปได้ไกล ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างหมดจด ปลายแหลมมนแอบมีประกาย เสียงร้องแอบถอยเล็กน้อย เนื้อเสียงออกในโทนอุ่น โปร่งใสเป็นธรรมชาติ ในส่วนของเวทีเสียงมีความสมดุลกันระหว่างความกว้างและความลึก การแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน และนี่คือภาพรวมของ 5 เครื่องเล่นเพลงที่ขายดีในช่วง 2023 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะเครื่องเล่น Hiby Digital M300 ที่เรียกได้ว่ามาแรง ถึงแม้ว่าจะวางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2023 ก็ตาม แต่ด้วยการทำตลาดของ Hiby ในประเทศไทย ด้วยราคาค่าตัวที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเพียง 8,000 กว่าบาท ซึ่งถ้าเทียบกับ Android Player ในราคาท้องตลาด ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่ราคาถูกที่สุดแล้วณเวลานี้ แต่ถ้าถามถึงเครื่องเล่นเพลงที่เป็น Android Player ระดับ High End ที่รองรับการใช้งานได้อย่างครบจบในตัว FiiO M11S ยังคงตอบโจทย์การใช้งาน Android Player แบบเต็มสตรีม ระดับ High End ในราคาหมื่นกว่าๆรวมไปถึงเครื่องเล่นเพลงในระบบปิด ที่เรียกได้ว่ายังคงครองความนิยมกันอยู่ ด้วยราคาที่ถูกสบายกระเป๋า รวมไปถึงความสะดวกในการใช้งาน ผมจึงไม่แปลกใจว่า Shanling M0 Pro จะเป็นเครื่องเล่นเพลงที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของ Hiby R2 Gen 2 และ Hiby R3 Gen 2 จะเป็นเครื่องเล่นเพลงที่มีความคล้ายคลึงกัน จุดสังเกตที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ Hiby R3 Gen 2 จะมีช่องสัญญาณแบบ balance 4.4 ให้เราได้ใช้งาน แต่ถ้ามองในความคุ้มค่า Hiby R2 Gen 2 จะเป็นเครื่องเล่นเพลงที่คุ้มค่าคุ้มราคา ด้วยค่าตัวเบาๆเพียง 3,000 กว่าบาท เท่านั้น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ชอบเครื่องเล่นตัวไหนกันอยู่บ้าง เพราะเครื่องเล่นแต่ละตัวจะมีจุดเด่นและข้อสังเกตที่ต่างกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านราคา การออกแบบ แนวเสียง หรือลูกเล่นการออกแบบที่โดนใจ พร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของเพื่อนๆ ได้อย่างลงตัวสำหรับเทปนี้นะครับ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ